วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ภายหลังการหารือกับกลุ่มสมาชิกสหกรณ์แท็กซี่ว่า ขณะนี้การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่จบสิ้น และตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะต่อรองตำแหน่งกระทรวงต่างๆ แต่วันนี้พี่น้องสหกรณ์แท็กซี่ ซึ่งตนเคยไปหาเสียงไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หรือการแข่งขันกับบริษัทข้ามชาติที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้เขาสามารถทำกำไรได้ดีกว่า นายเศรษฐากล่าวต่อว่าพี่น้องแท็กซี่ต้องทำงานหนักขึ้น สิบสี่ ชั่วโมง แต่เงินที่ได้กลับมาเมื่อหักลบกลบหนี้แล้วเหลือเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาททำให้ไม่พอกิน เป็นหน้าที่ที่พรรคการเมืองต้องเข้าไปดูแล ซึ่งตนคิดว่าหากการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จและพรรคเพื่อไทยได้รับมอบหมายจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ดูแลในเรื่องกระทรวงคมนาคม ตนก็เชื่อว่าปัญหาที่ถูกหมักหมมมา สิบ ปีที่ไม่ได้มีการดูแลกันอย่างจริงจังจะสามารถนำมาแก้ไขได้และหวังว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลให้จบได้เร็วๆนี้ ส่วนการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยต้องได้ตำแหน่งคมนาคมหรือไม่ หรือการเป็นพรรคร่วมก็สามารถแก้ไขได้ นายเศรษฐากล่าวว่าตนเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมได้เราต้องได้ดูกระทรวงคมนาคม แต่หากไม่ได้รับมอบหมายให้ดูแลนั้น ตนเชื่อว่านายพิธาคงมีความกังวลในเรื่องนี้อยู่ และคงมีการส่งผ่านไปคณะรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลได้เหมือนกัน เพราะรัฐบาลที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยก็จะเอาพี่น้องเป็นหลัก ภาคส่วนแท็กซี่ก็เป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญในภาคธุรกิจเหมือนกัน และเชื่อว่ารัฐบาลใหม่น่าจะให้ความสำคัญมาก